บนฐานคือพรไพลินครับ เป็นบั้งไฟมาจากบ้านโนนดูครับ ตำบลสำราญครับ อำเภอวังหินครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปครับ
ได้สี่ห้าบั้งแล้ว
พรไพลินครับ หน้าฐานคือน้องพรไพลินครับ อยู่นั่นครับ
ไปกินข้าวเขาอยู่
นี่มาสู่ครับ บ่ได้ย่างเข้าไปหน้าฐานครับ
มันก็ได้มีหลาย พรไพลิน เวลาจะเลยขยับเลยครับ
เอา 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 ยังก็เป็นจังซั่นนะ เอา หยังเนาะครับ
ออกข้างนะ มันแบบนี้นะครับ
โอ้ครับ โอ้ บ่ได้แล้วครับ เกิดหยังขึ้นเนาะครับบัดนี้ เกิดหยังขึ้นครับ บั้งไฟเนาะครับ พุ่น ไหลจ้ำดินเลยครับ ผ่านแล้ว ผ่านเลยครับ โอ้โหครับ เกิดหยังขึ้นกับบั้งไฟเนาะครับ ตึ้ม
50 วินาที
50 วินาที ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ให้กำลังใจอาจารย์ช้างครับ